เมื่อยอดภูผาอยากจะกลับมาแจ้งเกิดแต่ดันไปเปิดกับฝรั่งที่สูงกว่าสิบเซนติเมตรครับคุณผู้ชมครับนี่คือยอดภูผาเพชรเกียรติเพชรนะครับเจอกับด้านของพาโวนะครับพาโวนักชกจากฟินแลนด์ซึ่งสูงกว่าโอ้สิบเซนติเมตรครับและน้ำหนักก็น่าจะมากกว่าด้วยนะครับเขาชกในพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบสามปอนด์ครับแต่น้ำหนักที่ชั่งจริงนี่เหมือนว่าพาโวนี่จะหนักมากกว่าประมาณสี่ปอนด์นะครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับมาดูว่าจะเป็นพันปลือครับนี่ครับยอดภูผา เพชรเกียรติเพชรหรือยอดภูผาวิมานแอร์หรือยอดภูผาสจวิชิตเมืองแปดริ้วหรือยอดภูผาอบตนนทองหรือยอดภูผาเบิ้มภูดินหรือยอดภูผามวยหูเจ๋งเด่นชัยภูมิครับเจอกับด้านของพาโวนะครับ พาโวนี่เคยชกที่ราชดำเนินด้วยนะครับสองฟอร์มไฟหลังของพาโวนี่ก็เรียกว่าใช้ได้ครับชนะมานะเก่งอยู่นะครับ ทางด้านของยอดภูผานี่สองฟอร์มไฟหลังนี่ออกแพ้นะครับก็วันแชมเปี้ยนชิพนี่ก็แพ้กับพาแฮมกีราติมาเคียครับแล้วก็ไปชกมวยไทยเจ็ดสีก็ยังขุนไม่ขึ้นครับแพ้คะแนนให้กับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ครับต้องมาดูว่าในไฟนี้ครับศึกรวมพลคนสมุยครับยอดภูผาจะกลับมาเรียกฟอร์มแจ้งเกิดกลับมาได้หรือเปล่าครับมาดูเฟียที่ไฟนี้ครับ รายการนี้ครับชกกันที่รายการศึกรวมพลคนสมุยที่สนามมวยเพชรบัญชานะครับเมื่อวันเสาร์ที่ห้ากรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ก็ไฟล่าสุดของยอดภูผาครับจังหวะนี้ครับ จากที่เคยชกในการศึกรวมพลครับ ไปสู่รายการวันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพวันนี้ครับ หวนกลับมาที่ศึกรวมพลอีกครั้งนะครับมาสร้างฟอร์มครับดูกับพาโวนักชกจากฟินแลนด์ครับ จะเป็นพันพลือครับคุณผู้ชมครับจะเป็นพันพลืออ่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับช่องพามวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับเตะไปครับโอ้พาโวครับแข้งหนักใช้ได้ครับ แม่เตะจอกขาครับตันของยอดภูผานี่ถึงกับปลิวเลยครับ หนักแรงครับน้ำหนักมากกว่าครับทางของพาโวครับมัดซ้ายองค์ประสานแข้งครับจังหวะนี้ หวดเข้าไปดังพ่างกันหมดเดียวหวดไปดังพ่างเลยนะนะ หวดเข้าไปดังผางครับเมื่อสักครู่ครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับ แหล่งให้ฟังแล้วแปลให้ฟังด้วยครับหนึ่งเดียวช่องนี้โค้ชเชทีวีครับมัดขวาครับทางของยอดภูผา จังหวะนี้ครับแข้งซ้ายจากพาโว ขยับเดินเข้าห้าครับยับเดินมาแค่ๆเลยน้องเบ้านะถีบซ้ายครับพาโวครับขยับมาแค่ๆคือขยับมาใกล้ๆอีกครับแข้งซ้ายครับ ทางของพาโว ยอดภูผาสาดขวาตามด้วยหมัดขวาครับพาโวเตะขวาขึ้นมา จังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับอืมหมัดกับแข้งครับแลกกันไปคนหนึ่งมาหนึ่งสองครับทางของพาโวครับ อัดซัดเข้าไป เตะเข้ามาครับพาโว ยอดภูผาว่าปรือครับอัดลำตัวครับยอดภูผาเน้นเป้าใหญ่ครับ ส่วนสูงนี้ตามไม่ถึงอยู่แล้วครับ ต้องขอบอกว่ายอดภูผานี่ด้วยความที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับ ทำให้ ต้องเจอกับคู่ชกที่น้ำหนักตัวเยอะซึ่งส่วนมากคู่ชกที่น้ำหนักตัวเยอะก็คือตัวจะใหญ่ตัวจะสูงแบบนี้แหละครับ เจอแต่คนตัวสูงกว่าทั้งนั้นเลยครับที่ผ่านมาครับ วันนี้เจอนักชกที่สูงกว่าถึงสิบเซนติเมตรครับหมัดอัดลำตัวไปครับทางด้านของ ยอดภูผา เดินเข้าหาผมจังหวะนี้ แข้งขวาเตะข้ามมาครับผาโว ผาโวเตะขามาครับแข้งซ้ายจอขาครับผาโวครับ แคบเดินเข้าหาเวียงมัดซ้ายขวาครับยอดภูผาครับเน้นหมัดนะครับ แม้แต่ว่านี่ไม่ใช่นมเล็กเหมือนรายการวันนะครับนี่ มวยไทยหายกนมใหญ่ครับ นมปกตินะครับ แคบเดือนห้าครับแขแขครับมันแข้งขวาครับเทปซ้ายผาโวมัดซ้ายขวาครับยอดภูผาครับ ภาคสลับไทยสลับใต้ครับ แหลงให้ฟังแล้วก็คำศัพท์ไหนคำศัพท์เฉพาะก็จะแปลให้ฟังนะครับ ผู้ชมทุกภาคทุกจังหวัดจะได้ฟังกันอย่างเข้าใจโอ้เจอหมัดขวาครับ โอ้แต่กรรมการมองว่าเป็นจังหวะเสียหลักนะครับคือจังหวะที่ยอดภูผาเตะไปแล้วโดนหมัดพอดีครับ โอ้อ่ะเดี๋ยวผมข้ามครับเพราะว่าเวทีสนามมวยเพชรบัญชาไม่มี ring girl ครับ มาดูกันต่อครับจังหวะนี้ครับ ยกที่สองครับ แข้งซ้ายครับทางของยอดภูผาหมัดอัดลำตัวยอดภูผาครับหมัดซ้ายแข้งขวาล่างครับ เตะเจาะขาโค่นยางครับแต่ระวังครับพาโวมีดีที่หมัดครับระวังพาโวนวางว่างไปกัน พาโวนี่มัดนักนะครับ ตอนที่ชนะนอกเทราชดำเนินก็ชนะโดยมัดนี่แหละครับเนี่ยตอนที่ชนะนอกที่ราชดำเนินพาโวก็ชนะด้วยหมัดนี่แหละครับ เข้าซ้ายครับพาโวจังหวะนี้ครับ เข้าซ้ายครับ เอาละครับ กรรมการแยกออกมาแยกมันออกมาว่ากันไหม สร้างจังหวะกันใหม่ที่กลางเวทีครับ เวียงมาซ้ายครับท่านของยอดภูผา เก็บเดินหาไม่หวั่นกลัวอัปคัดซ้ายครับ ยับซ้ายยับซ้ายแข้งขวาเจ้าขาครับยอดภูผาจังหวะนี้ มัดหนึ่งสองครับเจอศอกขวาพาโวครับอ้าวระวังครับอย่าเล้าลาวครับ อย่าเล้าเล่าท่านออกมาเล้าเล่าเดี๋ยวหลมยาวถึงยืนแล่นะอย่าเล้าลาวเดี๋ยวล้มยาวถึงยืนครับ อย่าเล้าลาวคืออย่าประมาทอย่าละเล่ออย่าทำอะไรโดยไม่ระมัดระวังนะครับนั่นคืออย่าเล้าลาวครับแข้งซ้ายครับพาโวจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับหนึ่งสองครับพาโวครับหมัดซ้ายครับ ล็อกไว้ก่อนครับไล่แขนครับกดแขนอืมตีเข่าขวาครับเข้าขวาขึ้นมาครับจังหวะนี้ แลกกันเข้าไปครับคนละหนึ่งดอกครับ ยับซ้ายครับหมัดซ้ายลำตัวหมัดขวาครับทางด้านของยอดภูผายับซ้ายครับยอดภูผาแข้งซ้ายเตะพับในครับยอดภูผาแข้งขวาครับ เตะเข้าลำตัวของยอดภูผาจังหวะนี้หมัดขวาครับอายา พาโวอย่ารับเยอะครับแข้งซ้ายครับยอดภูผา ศอกซ้ายครับพาโว ศอกขวาพาโวครับสะบัดมา ยอดภูผาสอดแขนครับ เข้าซ้ายพาโว ดึงมาครับเข้าซ้ายยอดภูผาครับแหมกระเด็นเลยครับพาโวครับ พลักยอดภูผากระเด็นเลยครับอืมแข้งซ้ายจอขาครับทางด้านของยอดภูผา จอขายอดภูผาเจอหมัดขวาพาโว อ่าแล้วครับแข้งแรงมาครับจอขาครับยอดภูผาโค่นยางให้ผ่านโค่นยางให้ผ่านพังโค่นยางให้ผ่านมันพังลงมาครับแน่เจาะให้พังจัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้มันพังครับหมัดซ้ายครับ จังหวะนี้ครับอัดลำตัวครับทางของยอดภูผา แข้งขวายอดภูผาครับ พาโวมาเพลือพาโว แข้งขวายอดภูผาครับเน้นเตะขาซ้ายด้านหน้าครับ จังหวะนี้ จอขาเข้าไปครับหมัดซ้ายครับเจอหนึ่งสองจากพาโวครับ แข้งขวาพาโวหมัดขวายอดภูผาครับ หนึ่งสองครับพาโว อ่าแล้วครับเดินเข้าหาครับแข้งขวายอดภูผา แข้งขวายอดภูผาหมัดซ้ายพาโว เข้าซ้ายครับพาโว จังหวะนี้ดึงมาเข้าขวายอดภูผา เข้าซ้ายยอดภูผาตีเข้าไปครับ พาโวต้องกันไว้ก่อนครับ พยายามเดินเข้าหาครับอืมแข้งขวาครับทางด้านของยอดภูผา หนึ่งสองพาโวครับ ไอ้ยาลังกาครับ มาใช้ได้อ้าวหมดยกที่สองครับ อ่าแล้วครับข้ามครับข้ามข้ามข้าม ข้ามมาเลยครับ อันนี้เป็นภาพช้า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  ซึ่งต้องข้ามภาพช้าไปด้วยด้วยด้วยอันนี้มีคะแนนครับคะแนนยกที่สองเป็นสิบต่อเก้าถึงสามเสียงครับรายการศึกรวมพลคนสวยครับเราเปิดคะแนนทุกยกอยู่แล้วนะครับก็โชว์คะแนนทุกยกนะครับ อ่าเป็นไปตามนโยบายเป็นไปตามนโยบายของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ เปิดคะแนนให้เห็นทุกยกนะครับเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ ยกที่สามครับยกที่สามจังหวะนี้ ยกที่สามครับลุยกันต่อครับแข้งขวาครับเจอหมัดขวาขึ้นมาแข้งซ้ายมาเจอแข้งขวาคืนครับเอาแล้วครับ เหมือนทางด้านของพาโวเหมือนจะมีอาการสะดุ้งโหยงครับพาโวสะดุ้งโหยงครับเจอเจาะขามากไปครับแม่แต่ยอดภูผาก็รับหมัดเยอะเหมือนกันครับระวังนะครับอย่าลืมล่ำนะหนองบ้าวลืมล่ำเดี๋ยวรับลืมแล่นะอย่าลืมล้ำครับเดี๋ยวหลับลืมครับลืมล้ำนี่ความหมายเหมือนกับลาวๆนะครับ อย่างมาครับ อย่างมามากันไหม แขบเดินมาครับแข้งซ้ายครับพาโว แข้งซ้ายพาโวจอขายอดภูผาครับพาโวถึงกับสะดุ้งโหยงครับสะดุ้งโหยงมัดซ้ายโอ้เจอหมัดเหมือนกันครับเอาโยนเข่าซ้ายครับทางด้านของพาโวครับ แม่นักชกฟินแลนด์ผู้นี้ชกได้ดีครับ ชกได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับนักชกฟินแลนด์ผู้นี้ แข้งขวามาครับพาโวจังหวะนี้ ยอดภูผาเข้าไปแข้งซ้ายครับเจอจอกขาจากยอดภูผา เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับ มัดซ้ายอัดลำตัวครับทางของยอดภูผา พาโวว่าเพลือครับพาโวแข้งขวายอดภูผาครับ พาโวว่าเพลือครับหมัดหนึ่งสองครับยอดภูผา พาโวยังนิ่งอยู่ครับ อย่ารับเอาหมัดขวาพาโวครับแข้งซ้ายมาขวาคืนครับพาโวสะดุ้งโยงเหลาแล้วครับพาโวถึงกับกระเพลครับเจอแข้งขวาครับแต่พาโวก็มีหมัดที่อันตรายครับแข้งขวายอดภูผาหมัดขวาพาโว แข้งขวายอดภูผาครับศอกขวาพาโวครับ หมัดซ้ายพาโวครับแข้งขวายอดภูผา แม่ยอดภูผาเดินบทเดินบี้เดินขยี้ไม่ยอมอยู่แล้วครับหมัดซ้ายยอดภูผาครับซัดเข้าไปหมัดขวาครับทางของพาโว หนึ่งสองพาโวศอกซ้ายพาโวศอกซ้ายยอดภูผาครับเอาร้อยครับร้อยครับไอ้ยา ร้อยแรงแกงงัวครับร้อยแรงแกงงัวแข้งขวาครับยอดภูผาจังหวะนี้ เก็บเดินมาครับหมัดซ้ายครับยอดภูผา หนึ่งสองครับพาโวครับ จังหวะนี้ครับแข้งขวายอดภูผาครับเอารุมสมไปหมดครับรึงรังเรียนเชียนครับรึงรังเรียนเชียน รึงรังเรียนเชียนก็คือเหมือนเมื่อโตอุตลุดไปหมดแล้วครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายครับด้านของยอดภูผาครับหนึ่งสองพาโวศอกซ้ายพาโวยอดภูผาดึงมาเข้าขวายอดภูผาเข้าขวาตีเข้ามาโทกระจับโทไข่พี่เบ้าอย่าตีไข่เลยไอ้ยาขอโทษครับขอโทษครับไอ้ยา ระวังครับเดี๋ยวไข่แข็งไม่ขึ้นครับกรรมการเตือนไปหนึ่งทีครับ แม่จังหวะยกเข่าตรงนะครับแล้วก็คู่ต่อสู้สูงกว่าด้วยครับแข้งซ้ายหมัดขวาครับยอดภูผาผมจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายพาวแข้งขวายอดภูผาเจาะขา double triple แข้งครับ triple ผางไปเลยครับเมื่อผมเมื่อสักครู่ครับหนึ่งสองมาเจอแข้งครับอัปคัดขวาครับพาวโว ยอดภูผากดไว้ก่อนครับเข่าขวาครับทางของพาวโวครับ นี่แยกออกมาครับ แยกมาแยกมาน้องเบ้าแยกมาวางกันไหม แยกมาวักกันไหมครับผมจังหวะนี้ มัดซ้ายยอดภูผาครับฮุกซ้าย หนึ่งสองยอดภูผาครับมัดขวาพาวโว แบบนั้นเขาหาไม่มีวันกลัวครับ เมียวันมัดขวาครับมัดขวาครับท่านของยอดภูผา พาวโวว่าเพลครับพาวโวครับ พาวโวเพลมัดขวายอดภูผาครับแบบเดินเข้าหาไม่หวั่นไม่กลัวครับมัดซ้ายยอดภูผามัดซ้ายฮุกซ้ายจากพาวโวแข้งซ้ายพาวโวหนึ่งสองยอดภูผาแข้งขวายอดภูผากับพาวโวสะดุ้งโยงเหลาแล้วครับแม่กระเตงกระเตงเลยครับพาวโวครับ เดินกระเพกครับแม่สงสัยยางรั่วครับ ยางรั่วยางซึมครับ โอ้โห นี่ครับดูคะแนนครับคะแนนยกสามสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับยังคงเป็นยอดภูผาที่คะแนนนำอยู่นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ได้ลุ้นได้ร้อยครับ ตอนนี้ว่าทางของ แหม แม่พาวเวอร์ถึงกับแบบว่า respect bro เลยนะครับก็คือยอมรับนะครับ ในความแข็งแกร่งของ จำนวนยกยังเหลืออีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ลาวๆครับ อย่าเล่าๆนะน้องเบ้าหมัดขวาครับเอิ้งศอกขวาครับท่านของยอดภูผา จังหวะนี้พาวโวกอดเอาไว้พาวโวเข่าซ้ายครับพาวโวเข่าขวายอดภูผาครับเข่าซ้ายพาวโวแล้วจับพลิกเมียครับโอ้พลิกเมียลงไปนั่งเขรงอยู่บนพื้นเลยครับ นั่งเขรงทั้ง เก็บเดินหาครับท่านของพาวโวแข้งขวายอดภูผามัดหนึ่งสองพาวโว จังหวะนี้ ศอกซ้ายยอดภูผาครับ อัดเข้าไป หนึ่งสองมาเจอแข้งขวาหมัดขวาไม่ถึงครับอ่าอ๋อเอ่อภาพประเจียดครับ อันนี้ภาพประเจียดแบบยางยืดแล้วนะครับแต่บางทีขยับแขนแล้วมันหลวมนะครับแข้งซ้ายครับพาวโวแข้งขวายอดภูผาครับ อัดหมัดขวาพาวโวเข้าขวาตีเข้าไปครับวงในครับ อยากมาน้องบ้าอยากมาอยากมาอยากมาว่ากันไหมเร็วเอออยากมาว่ากันไหมครับผมจังหวะนี้ แม่ออกอาวุธนี่อย่าโชว์อย่าชานะครับ อย่าโชว์อย่าชาเดี๋ยวมันจะล้มขาแย่ครับอย่าโชว์อย่าชาอย่าชงชางอย่าฉับฉวยครับ อย่าโชว์อย่าชานเพราะนั้น นะครับภาษาใต้วันละหลายคำครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับเจอหมัดขวาคืนครับ เข้าซ้ายครับยอดภูผา พาโวยังมีดีอยู่ที่หมัดอยู่นะครับแม่แต่แกก็ทนเหลือเกินครับ แต่ว่าถ้าน้ำหนักเท่ากันนี่โดนเจาะขาขนาดนี้น่าจะล้มไปแล้วครับแต่พาโวนี่หนักมากกว่า มากว่ายอดภูผากันพาโวนะพาโวหนักมากกว่ายอดภูผาครับ แข้งขวาครับท่านของยอดภูผา จังหวะนี้ครับหนึ่งสองครับ ไว้ก่อนครับบุญมาครับ ขึ้นไปโหนเลยครับแล้วก็พาลงไปนอนครับขึ้นโหนแบบนี้ครับแหม เนี่ยเป็นเทคนิคนะครับ เจอคู่ต่อสู้ขึ้นโหนก็พาลงไปนอนแบบนี้เลยครับนอนหงายแลวันครับ ขอแตะมือเลยครับผมจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับอัดลำตัวครับเจอแข้งขวา จากพาโว อัดลำตัวยอดภูผาครับเอาลมหมัดได้ครับหลบแบบดิจิตอลกันเลยทีเดียวครับแข้งขวาครับจังหวะนี้หมัดหนึ่งสองครับพาโวครับ จังหวะนี้ศอกซ้ายแหมไม่โดนครับ ว่าพลือครับน้องบ้าว่าพลือเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ครับ ศอกขวาครับเปิดเข้าไปครับยอดภูผาสอดขวาทะลุกาดครับศอกขวาเฉียงพรกหมดแต่เดียวอ่า ศอกขวาชิงดังพรกครับแข้งซ้ายครับศอกซ้ายเฉียงพรกเข้าไปครับไอ้ย่า แทงซ้ายดังพรกครับแทงซ้ายดังพรก จังหวะนี้ร้อยครับร้อยครับมาครับว่าพลือครับน้องบาว น้องบาวจากฟินแลนด์ครับ อืมเจอถีบจากยอดภูผาครับหมัดหนึ่งสองอ่าโดนอยู่ครับพาวโวครับแข้งซ้ายยอดภูผา เตะเข้าที่ลำตัวเตะเข้าที่ก้างครับลำตัวครับอัดเข้าไปที่ก้างครับเจอศอกขวาขึ้นมาเข้าขวาตีเข้าไปครับ กรรมการบอกแยกก้อนออกมาแยกก้อน แยกก้อนจากวันนี้แยกมาแล้วไอ้ย่าแยกแยกช้าครับเริ่มแยกช้าครับอ่ารวมเหลาแล้วครับ อ่า ว่าหรือครับยังสู้อยู่ไหมครับอ่าแตะนวมครับ แข้งซ้ายครับพาโวครับแข้งซ้ายยอดภูผาครับแข้งขวาจากพาโว แข้งซ้ายยอดภูผาครับชัดเข้าไปที่ลำตัวเตะเข้าไปที่ลำตัวครับอืมแข้งขวาครับเตะลำตัวครับยอดภูผาแข้งซ้ายดักเจอหมัดขวาจากพาโวกระโดดเข่าซ้ายครับศอกขวาจากยอดภูผาแข้งขวายอดภูผาชัดเข้าผางเดียวครับหมัดซ้ายครับอ๋อแล้วก็หมดยกที่สี่เอาไปไปแลบลิ้นใส่เขานะ <laughs> ไปแลบลิ้นใส่เขานะครับยอดภูผานะครับแหม่ระวังครับเหลาๆไม่ได้ครับ เออ เอาละครับมาดูคะแนนครับ เดี๋ยวนะผมข้ามคะแนนนะ ดูคะแนนครับในยกที่สี่ครับก็เป็นสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับ เอาละครับก็ respect แล้วนะครับด้านนั้นของพาโวนะครับ อืม คือถ้าถามว่าระบบคะแนนนี่ถ้าเกิดโดนคะแนนนำทั้งสามยกจะชนะได้ยังไงครับยังมีโอกาสชนะนะครับ มันมีมาแล้วครับก็คือโดนคะแนนนำมาสามยกเลยครับแล้วมาเอาพลิกน็อกเอายกสุดท้ายนะครับเดินบทเดินบี้คือเดินขยี้จนน็อกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนมีโอกาสเท่ากันนะครับ ต่อให้มีคะแนนนำแล้วสามยกก็ยังเหลาๆไม่ได้ครับ เหลาๆเดี๋ยวได้มีล้มยาวนะครับมันเคยมีมาแล้วนะครับในศึกรวมพลคนสมุยนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าพาวเวอร์จะทำได้หรือเปล่านะครับ เดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไปแบบนี้จะถึงจะดีหรือเปล่าครับอัดลำตัวเข้าไปครับเจอหนึ่งสองครับ จะเทิร์นของยอดภูผาครับเดี๋ยวผาบอกแตะมือกันน้องเบ้าแต่พาวเวอร์ไม่เล่นด้วยครับพาวเวอร์ครับจะเอาต่อครับพาวเวอร์ครับอย่างที่บอกครับโอกาสชนะก็คือต้องทำให้น็อกเท่านั้นครับหมัดขวาครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายแข้งขวาครับเจอหมัดขวาขึ้นไปครับ แคบเดินหาครับ ว่าไปเลยครับเย็บซ้ายครับหมัดขวาครับทางของยอดภูผาครับแหม แหมพาโวถึงกับบิดคอเลยครับแหมคอเคลื่อนพี่บ่าวก็คอเคลื่อนนะจังหวะนี้นะครับคอเคลื่อนนะผมจังหวะนี้ เอาละครับตอนนี้ยอดภูผาต้องประคองตัวให้รอดพ้นยกสุดท้ายไปให้ได้ครับเพราะว่าคะแนนนำเป็นต่อแล้วนะครับ ทางด้านของพาโวนี่ต้องเก็บต้องปิดให้ได้ครับถ้าอยากจะชนะครับกระโดดสลับขาเตะครับยอดภูผาครับแหม อ้วนพริ้วครับอ้วนพริ้วจังหวะนี้ครับทีบขวาครับยอดภูผาจังหวะนี้อันลำตัวยอดภูผาครับ พาโวแบบเลยครับพาโวแทงเข่าซ้ายครับพาโว กรรมการเรียกออกมา เรียกมาหน่อยบ้า ขอแตะนวมเลยครับ แตะนวมครับแล้วก็เนี่ยสไลด์แล้วครับยอดภูผาครับสไลด์สบายๆแล้วครับ แข้งซ้ายครับพาโวครับจังหวะนี้ แคบเดินหาครับยอดภูผาก็สไลด์สไลด์อ่ะพาโวก็สไลด์ตามครับแข้งซ้ายครับเจอหมัดขวาจากพาโว เวลาเหลือน้อยลงทุกทีครับยอดภูผาไม่อยู่เป็นเป้านิ่งเนี่ยครับ มันเป็นรูปแบบแผนเป็นเกมครับหนึ่งสองครับอ่าอย่าอย่าอย่าติดมุมครับอย่าติดมุมครับออกมาครับแอบมียักไหล่โชว์ครับ <laughs> ยักไหล่โชว์ครับเนี่ยฝรั่งก็แบบยกยกนิ้วให้เลยครับฝรั่งครับ <laughs> ฝรั่งที่อยู่ข้างล่างครับอ๋อสุดยอดมากน้องเบ้าน้องเบ้า awesome น้องเบ้า awesome จังหวะนี้ครับหมัดขวาครับ อ่าว่าเพลครับอ่าแตะนวมแล้วครับพาโวก็ พาโวก็เดินเหนื่อยหน่อยครับ เนี่ยนี่ฝรั่งที่อยู่ข้างล่างแกอ่านเกมได้นะก็แกก็เฮฮาไปนะครับ อืมถ่ายวิดีโอแล้วนะฝรั่งข้างล่างครับ แข้งขวาครับยอดภูผาครับคือ อันนี้อยู่ที่แผนของแต่ละคนครับก็ไม่จำเป็นต้องเจ็บตัวครับถ้าเห็นว่าตัวเองคะแนนนำแล้วครับแข้งขวาครับพาโวก็พาโวก็ยังมีลุ้นอยู่ครับแต่ว่า พาโวก็เหนื่อยเหมือนกันนะพาโวสงสัย หมดแรงที่จะตามแล้วหรือเปล่าครับพาโวครับหมดแรงแล้วครับหมดแรงแล้วพี่บ่าวเฮ้ยอายา สารภาพเสียแล้วครับอ่ะเอาสักหน่อยครับ เอาสักหน่อยครับมาครับอ่ะก่อสักหน่อยเข่าซ้ายครับ จับพลิก <laughs> เดี๋ยว เจอพลิกเมียครับอ่ายอดภูผาบอกว่าปัดขานะครับกรรมการก็เตือนนิดนึงอย่าปัดขาครับเอาหมดยกสุดท้ายครับ โอ้ก็ แบเบอร์แน่นอนครับก็ เดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ ก็ยอดภูผานี่อ่ะนี่พิธีกรครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณผู้ชมครับ กับผมคนนี้แหละครับนะผมโค้ชเชครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหน้าหล่อๆของพิธีกรนะครับ ดูหน้าหล่อๆของพิธีกรนะครับผมจังหวะนี้ดูหน้าล่อๆดูวาติโลเป็นเพื่อนชาดโล่เนี่ยระยะโล่ขาด หล่อคาดครับหล่อคาด ในเวลาคำชมภาษาใต้ครับนี่คือคำชมครับนี่หล่อคาดครับ หล่อคาดชาติหล่อครับหล่อเหมือนเปรตครับ เนี่ยหล่อเหมือนเปรตเลยครับดูครับแม่ หล่อเหมือนเปรตหล่อเหมือนเร่อนะครับ อายาชาติล่อครับหล่อตายโหงครับหล่อตายโหง เอาละครับก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับยอดภูผา นะครับเพชรเกียรติเพชรครับสามารถที่จะ แจ้งเกิดกลับมาได้ครับหนึ่งฟอร์มครับ ก็ต้องรอรอหลังจากนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไรครับว่าไฟหลังจากนี้จะยังคงสามารถที่จะรักษาฟอร์มได้ดีได้ดีหรือเปล่าครับต้องทำฟอร์มอีกน้อยอีกสัก สองสาม ฟอร์มครับนี่ครับแหมโค้ชเชครับหล่อเหลือเกินครับหล่อตายโหงครับหล่อเหมือนเปรตครับหล่อเหมือนเปรต <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับ